สตางค์ ตอนนี้คิดไป ครับ ก็อยู่ที่สองบาทห้าสิบสตางค์ก็ถ้าเทียบกับราคาอยู่ก็สูงกว่าราคา สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน สูงกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะสูงกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะแซงราคาเป้าหมายตามการประเมินเรื่องออกไปแต่ก็ยังว่าฮะ มันยังสูงเกินไปนะ เพราะ stage เนี่ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากตลาดรอง เข้าไปตลาดแรกมาสู่ตลาดรองนะและในช่วงเปลี่ยนผ่านตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีสภาพการซื้อขายที่ก็อาจจะไม่ได้ เป็นปกติเหมือนกับการซื้อขายทั่วไปสักเท่าไหร่ฉะนั้นก็เดี๋ยวคงรอการขยับตัว อีกสักสามสี่ห้าวันทำการและขยับตัว ให้มันสะเด็ดน้ำและก็เดี๋ยวมาดูว่าเอ๊ะราคาของ เมดิสเนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหนแต่เพราะวันนี้เนี่ย sentiment ก็ดีนะแล้วก็ด้วยตัวธุรกิจที่มันเป็น high margin ใช่ใช่ใช่ไหมครับเป็นการให้บริการ ทางการแพทย์ที่ต้องใช้ศาสตร์ขั้นสูงใช่แล้วราคาค่าคนเนี่ยสำหรับคนมาใช้บริการเหล่านี้ เอ่อมันมันก็มีราคาค่าคนที่สูงพอสมควร นะ เอ่อทั้งเรื่องของสเต็มเซลล์ก็ดีนะหรือเนี่ยกระทั่งว่าเขามีการต่อยอดไปทำเรื่องของราก ซึ่งวันนี้ก็แน่นอนฮะคนไทยคนเอเชียเราเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของ ปากบาง เริ่มต้นไว้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากพอสมควรใช่ใช่นะครับมีเพื่อนฝูงหลายคนนะครับเสียเงินเสียทองกับเรื่องนี้ไปมากต่อหลายนักต่อนัก นะครับเนี่ยราคาค่าคนใน พี อี สามสิบห้าเท่ากว่า ตอนนี้เหมาะสมหรือไม่กับ margin ระดับนี้ก็ลองพิจารณานะครับ สลับไปที่บรรยากาศในภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้ นะครับนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่คุณสุเชษฐ์ สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล สวัสดีครับคุณสุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุประชัยครับผมวันนี้เนี่ยตลาด ดูทิศทาง สดใสนะครับวันนี้วันที่สิบห้า ดัชนีจะไปแตะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้หรือเปล่าวันนี้น่าสนใจนะฮะหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์เนี่ยขณะนี้เนี่ยในญี่ปุ่น หกร้อยสามสิบเก้า จุดบวกไปนะครับในไต้หวันบวกสองร้อยห้าสิบเก้า จุดในฟิลิปปินส์บวกหนึ่งร้อยจุด นะครับในอินโดนีเซีย บวกไปห้าสิบเอ็ดจุดนะครับตลาดที่ยังอ่อนแอก็คือตลาดของฮ่องกง ลบไปหนึ่งร้อยเก้าจุดกับจีนลบไปสิบเอ็ดจุดนะครับมาตรการของทางจีนนั้น ยังไม่ได้ออกมาทำให้นักลงทุนในฮ่องกงนั้นสบายใจขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตลาดในเยอรมัน เมื่อคืนปิดไปบวกไปหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ ยู เค บวกไปสามสิบเก้า ยู เค ก็คืออังกฤษ นะครับแล้วก็อิตาลีบวกไปสามเจ็ดสองในขณะที่ดาวโจนส์นั้นบวกไปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยทาง เอ เอส แอล มองดัชนี ให้แนวต้านไว้ที่ระดับอันแรกก่อนหนึ่งสามแปดสองนะครับแนวที่สองนั้นจะอยู่ที่ หนึ่ง พัน ห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ส่วนจุดรับนั้นแน่นอนครับ ตอนนี้เล่นอยู่ที่ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ เนี่ยจุดรับก็ลงมา สิบ จุด หนึ่งสี่หกศูนย์ นะครับตัวหุ้นครับวันนี้เอาหุ้น มากุโร นะครับมาสำหรับ ให้สำหรับการ trading นะเป็นลักษณะของการ trading นะครับมีหุ้นอยู่นี้ให้ถือทดสอบแนวต้านที่ระดับราคาประมาณ สิบเก้า บาท นะครับ สิบแปดบาทห้าสิบ ถึง สิบเก้า บาทเป็นทดสอบนะครับกรณีไม่มีหุ้นเนี่ยถ้าอ่อนตัวลงมาต่ำกว่า สิบเจ็ด บาทลงมานะครับตรงบริเวณ สิบเจ็ด บาท สิบหกบาทห้าสิบ ให้แบ่งในการซื้อกลับเข้ามาลงทุนนะครับตัวต่อไปเป็น ซี เอส จี ครับโรงพยาบาล เทนเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยชูดตัวระดับราคาขึ้นไปนะครับไปยืนปิดอยู่ที่ สองบาทแปดสิบแปด เป้าหมาย สาม บาทครับ สาม บาทถึง สามบาทสิบสตางค์เป็นเป้าหมายนะครับเป็นเป้าหมายเดิมที่ในอดีตที่เคยทำไว้ในหลายๆ ครั้งนะครับขึ้นไปทดสอบประมาณ สามบาทยี่สิบ นะครับตัวจุดรับครับเนื่องจากตัวหุ้นเนี่ยมีลักษณะของการเหวี่ยงค่อนข้างแรงนะครับสองบาทแปดสิบแปดเนี่ยเพราะนั้นถ้าจะสู้กันที่ระดับ สองบาทแปดสิบ ก็น่าจะเป็นการพิจารณาได้นะครับตัวต่อไปเป็นหุ้นของตัว ที ที บี ครับเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่ง ที่อยู่ในกลุ่มอสังหาเออขอประทานโทษกลุ่มธนาคารในสัปดาห์นี้เนี่ยธนาคารน่าจะมีผลการงานออกในในแง่แบงก์ใหญ่นะครับ หนึ่งจุดแปดเก้า ของระดับราคาหุ้นเนี่ยไม่ได้แพงแต่เป็นราคาที่น่าเก็บสะสมแล้วไปขายที่ระดับราคาใกล้ๆสองบาท ทะลุผ่านสองบาทขึ้นไปเนี่ยเป็นสองบาทยี่สิบได้นะครับจุดรับที่สำคัญเนี่ยบาทแปดสิบ บาทแปดสิบห้าน่าจะเป็นจุดรับครับ เอส ไอ เอส บี เป็นหุ้นที่ สายสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยเริ่มมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นคนทำหุ้นเก่ง คนดูแลราคาหุ้นเนี่ยใช้ได้เลยนะครับก็พยายามค่อยๆขยับขึ้นมาไม่ไม่ตีทีเดียวขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเป้าหมายตัวเดิมเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ประมาณสี่สิบบาท Intrinsic Value คูณกับ พี อี คูณกับ Earning per share จะยืนอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดบาทนะครับเพราะนั้นราคาแนวต้านระดับแรกเนี่ยสามสิบแปดบาทเป็นระดับแรกระดับที่สองนั้น สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทเป็นเป้าหมายที่สูงสุดในปีนี้ตัวสุดท้ายเป็น เอส ซี Property เป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ราคาหุ้นอยู่สามบาทกลุ่มอสังหาริมทรัพย์แม้ว่าจะมี เอ่อมีอสังหาค่อนข้างเยอะแต่นโยบายของภาครัฐยังไม่ชัดเจนนะครับยังไม่ชัดเจนในแง่ของการที่จะเข้ามา โปรเทคเข้ามาดูแลในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์มากนักเพราะนั้นตัว เอส ซี Property ไม่เหมือนอย่างหุ้นสิริของ คุณเศรษฐารอบนู้นนะครับวิ่งอย่างเดียวแต่ตอนนี้ เอส ซี Property เนี่ยเป็นลักษณะ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเป็นลักษณะของการเก็งกำไรเป็นรอบเพราะนั้นกลยุทธ์ควรจะวางตำแหน่งสามบาทยี่สิบให้ระมัดระวังพอขึ้นไปแตะตรงนั้นแล้วเนี่ยจะมีรอบหนึ่งที่ลงมาแล้วมาหาจุดรับที่บริเวณสองบาทแปดสิบเล่นระหว่างกรอบสองบาทแปดสิบกับ สามบาทสิบตังค์สามบาทยี่สิบตังค์ครับผมครับดูสภาพตลาดค่อนข้างดีนะครับก็ เข้าเข้าใจว่าในช่วงบ่ายน่าจะดีขึ้นด้วยนะครับเป็นจากสายทางยุโรปที่ค่อนข้างที่ให้ความแข็งแรง การเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาจะเกิดขึ้นวันที่ห้านะครับนั้นก็เป็นประเด็นที่เราคุยกันแต่เรื่องของนโยบายทางด้านของเฟดในแง่ของอัตราดอกเบี้ย ผมเชื่อว่า มีการลดนะฮะแต่อาจจะไม่ลดไปจนถึงระดับจุดห้าศูนย์แต่เป็นปัจจัยบวกครับเพราะว่า อี ซี บี จ้องอยู่เหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการแก้ไขปัญหาทางด้านของทางฮ่องกงทางด้านจีนนะครับอย่างผมคิดว่าทางการของทางจีนเองคงไม่ได้หยุดอยู่นิ่งนะครับคงจะใส่มาตรการต่างๆเพื่อไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของทางจีนให้ดีขึ้นนั่นหมายความว่าทั้งสามขุนพลหลักของเศรษฐกิจโลกไม่ว่าทางทางจีนเองทางยุโรปเองทางอเมริกาเองเดินหน้าเข้าสู่ การเติบโตและการลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าอย่างต่อเนื่องครับผมครับ
พันห้าร้อย
ครับ
ความมั่นใจ
โอ้
ห้าเนี่ยมันจะมาไหนฮะ
ผมผม อันแรกก่อนเลยนะฮะตลอดสองอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ใช่อาทิตย์เดียวแหละตลอดสองอาทิตย์ที่ผ่านมากองทุนวายุภักษ์ไม่รู้ว่าใช่วายุภักษ์หรือเปล่าหรือเป็นกองทุนของ เอ่อใครก็ไม่รู้ล่ะเข้ามาสู่ในระบบตลาดแล้วทำให้หุ้นที่มีลักษณะเสถียรภาพมีความแข็งแรงการเก็งกำไรในหุ้นเซ็ตยี่สิบห้าผมไม่จะเอาเซ็ตห้าสิบด้วยนะเอาแค่เซ็ตยี่สิบห้าเนี่ยแข็งแรงมากเป็นลักษณะของการเล่นแล้วดึงขึ้นดึงขึ้นยังไงก็ตามเนี่ยในขณะที่ดึงขึ้นแล้วเนี่ยยังมีปริมาณการซื้อขายที่แกว่งในกลุ่มของอุตสาหกรรมเหล่านี้นะฮะยกยกตัวอย่างในกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์ในกลุ่มอุตสาหกรรมโรงพยาบาลในกลุ่มอุตสาหกรรมสื่อสารในกลุ่มไฟฟ้า นะครับน้ำมันยังไม่ใช่เป็นตัวโดดเด่นมากนักนะครับแต่สี่กลุ่มนี้เป็นสี่กลุ่มที่เดินหน้าถึงรวมถึงโรงพยาบาลด้วยนะครับเป็นสี่กลุ่มที่สี่กลุ่มห้ากลุ่มที่เดินหน้ากลุ่มของหมวดของ consumption ที่ได้จากตัวการบริโภคเนี่ยนะฮะที่แจกเงินใน ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น บาทก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะมันมีลักษณะการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นในตัวของ ซี พี โอ เบอร์รี่ยูเกอร์นะครับหรือในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าในกลุ่มที่น่าจับตากลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไปซ่อมแซมบ้านนะครับที่มีประสบปัญหาอยู่เนี่ยขณะนี้เนี่ยผมว่ากลุ่มนี้ยังเป็นราคายังไม่ได้ขับเคลื่อนมากนักนะครับน่าสนใจสำหรับการลงทุนแต่ก็ พึงระมัดระวังหน่อยว่าลักษณะการลงทุนแล้วราคาหุ้นใกล้เคียงกันหมดฮะเพราะฉะนั้นราคาหุ้นที่ขึ้นไประดับสิบบาทขึ้นไปแล้วเนี่ยให้ระมัดระวังการเก็งกำไรเท่านั้นเองนะครับแต่ดูภาพใหญ่ยังดีอ่านั่นคือเรื่องแรกเรื่องที่สองเนี่ยที่เชื่อมั่นอย่างหนึ่งก็คือผมเชื่อว่าในแง่ของในอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับ คือในช่วงนี้ในฤดูหนาวของทางยุโรปเนี่ยคนยุโรปจะเดินทางแล้วการเดินทางนี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับค่อนข้างเยอะมากในเมืองในในภูเก็ตเองในเอ่อได้มีโอกาสไปไปปากช่องได้มีโอกาสไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ไปเอ่อไปชะอำมาโอ้คนเต็มนะฮะฝรั่งเต็มนะฮะข้าวของคนกินจับจ่ายใช้สอยกันเยอะมากนะครับคนเริ่ม มีความรู้สึกสบายใจขึ้นจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นมองเหมือนมีโอกาสมากขึ้นกับตัวภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นบ้างฮะไม่ใช่บอกว่าของเราเจ๋งนะฮะแต่ในโลกนี้นะเขากำลังลดอัตราดอกเบี้ยแล้วทุกอย่างมันดีขึ้นและมันสู่เข้าสู่เทศกาลของการที่อิ่มอกอิ่มใจท่องเที่ยวเดิน จับจ่ายใช้สอยซื้อของแจกนะช่วงนี้ฮะเป็นช่วงเทศกาลไปเพราะนั้นกลุ่มที่ควรจะน่าจับตาคือกลุ่มของโรงแรมนะครับหมวดอาหารนะครับแล้วก็หมวดการบินนะครับจะเห็นหุ้นที่เด่นมากๆไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตัว บี เอ เอ โอ ที หรือแม้ว่าหุ้นตัวเล็กๆอย่าง เอ วี ก็ยังมีลักษณะของการให้ความให้ได้รับความนิยมสำหรับการเข้าสู่ในตลาดในช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลจริงครับ ถ้าอันเนี้ยถ้าสถานการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นนะเดือน มิถุนากรกฎาไม่มีผลอะไรเลยแต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นในปลายปีได้เม็ดเงินเข้ามามีนโยบายต่างๆเข้ามามีเรื่องอย่างเดียวเท่านั้นเองนะก็คือเอ่อ เรื่องที่มาไม่ค่อยสบายใจนะก็คือตัวเสถียรภาพรัฐบาลที่ยังแกว่งไปแกว่งมา ตาม ผู้ที่มีความรู้ทางด้านการเมืองออกมาให้ทัศนะกันเยอะแยะไปหมดนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยอาจจะทำให้แต่ถ้าสมมติว่าตลาด ผมยังเชื่ออย่างฮะยังใช้คำพูดเดิมนะฮะเมื่อก่อนเป็นเด็กเนี่ยเดินสมัย ซอยลายซับ ตลาดหุ้นขึ้นทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสครับผมเชื่อว่าอันนั้นยังเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ครับผมครับ โอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุเชษฐ์ สุขแท้จากบริษัทหลักทรัพย์เอ